คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะฮะวันนี้ผมจะมาทำ challenge กินข้าวแกงกะหรี่หกกิโล ผมก็ไม่เคยทำไซส์นี้เลยนะไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนยังไม่รู้นะกับร้านร้านเดิมเลยฮะโกเคอรี่นะครับผมเข้าไปข้างในเลยดีกว่าไปเร็วไป นี่ฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าร้านโกเคอรี่เนี่ยนอกจากเมนูธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีนี่เมนู challenge อย่างที่เราคุ้นตากันเลยของโกเคอรี่ก็มีไซส์สองกิโลสี่กิโลหกกิโลแปดกิโลแล้วก็สิบกิโลนะครับผมรายละเอียดง่ายๆคือสองกิโลเนี่ยถ้าทานหมดภายในสิบห้านาทีเนี่ยทานฟรีไปเลยแต่ถ้าทานไม่หมดนะเราจะเสียหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแต่ถ้าสี่กิโลนะครับทานหมดภายในครึ่งชั่วโมงได้ gift voucher ฟรีสามสิบใบทานฟรีไปเลยเป็นจานไซส์ S แต่ถ้าทานไม่หมดเสีย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าเกิดหกกิโลวันนี้ที่เมนูที่ผมจะมา challenge นะฮะถ้าทานหมดภายในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงผมจะได้ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าทานไม่หมดผมก็จะเสีย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนแปดกิโลกับสิบกิโลเนี่ยผมว่าตอนนี้มันยังไม่อาจเอื้อมสำหรับผมเกินไปนะฮะอันนี้เรามาแค่ challenge ของผมวันนี้คือหกกิโลนะฮะทำไมผมถึงข้ามสองโลกับสี่โลไปสองกิโลผมเนี่ยเคยมาทำไว้แล้วนะครับผมให้ดูเลยพี่เล็กไหนวะรูปกูอยู่ไหนวะเนี่ย โหแม่งเยอะมาก
นี่นี่นี่เฮีย
นี่ครับผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อวดนะฮะแต่ว่าบอกว่านี่ครับสองกิโลที่ผมเคยมาทำไว้คืออันดับหนึ่งทานแกงกะหรี่สองกิโลเร็วสุดในประเทศไทยใช้เวลาแค่สามนาทีกับอีกสองวินาทีเท่านั้นนะฮะส่วนสี่กิโลเนี่ยผมทำไปแล้วอยู่ที่สิบหกนาทีเดี๋ยวคุยกับพี่โยดะดีกว่าเจ้าของร้านนะพี่โอ้พี่โยดะครับผม
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บโอ้พี่พี่มาทางนี้หน่อยนี่พี่โยดะครับวันนี้ผมจะมาทำ
สวัสดีครับ ครับ
challenge
ครับผม
แกงกะหรี่หกกิโล
หกกิโลครับ
อ่าเคยมีคนทำ challenge เนี้ยสำเร็จไหมพี่เป็น
ได้คนเดียว
ใครครับพี่
ฝรั่งนะครับ
โจอี้เชสนัท
จอยครับผม
นี่หกกิโลโจอี้เชสนัทนะครับพี่โจอี้เชสนัทเป็นนักกินระดับโลกฝีมือการกินของเขาเนี่ยเก่งมากๆไม่ว่าจะเป็นทานเร็วทานจุสุดยอดมากๆนะฮะโจอี้ใช้เวลาไปกี่นาทีพี่โยดะ
น่าจะยี่สิบแปดนาที
ใช้เวลากินข้าวแกงกะหรี่ยี่สิบแปดนาทีพูดตรงๆว่ายากมากๆผมขอบอกตรงๆว่าผมอ่ะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่วันนี้จุดประสงค์ของผมเรื่องเวลาสามสิบนาทีไม่ใช่ประเด็นกับหกกิโล
ครับ ครับผม
แต่วันนี้ผมจะมาพุ่งชนแค่คำว่าหมดหรือไม่หมดเท่านั้นแต่ถ้าเกิดได้ก็ดีถ้าไม่ได้สักวันผมจะกลับมาทำให้ได้ออกตัวไว้ก่อนเลยพี่โยดาครับ
ครับผม
จัดหกกิโลให้ผมหน่อยพี่
ครับได้ครับ
ไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะข้าวแกงกะหรี่หกกิโลเป็นไงครับผมไป
ครับผม
มาแล้วครับผมนี่ครับผมข้าวแกงกะหรี่หกโลนะฮะกับโกเคอรี่อยากจะบอกเลยว่าก่อนเข้ามาเนี่ยความมั่นใจนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะกินหมดแน่ๆแต่พอยกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าแบบ
เป็นสองร้อย
สองร้อยเหลือศูนย์ติดลบด้วยตอนเนี้ย นี่บอกนิดนึงนี่คือไซส์หกกิโลนะของข้าวแกงกะหรี่โกเคอรี่ครับส่วนนี่คือไซส์ เอส เอส ครับผม ไม่เป็นไรนี้เราก็ให้เด็กไปอันนี้ของก๊อตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
<laughs>
เด็กก๊อตเด็กก๊อต ใช่เด็กเยอะเด็กเยอะช่วงนี้
เด็กเยอะเริ่มเลยไหมครับผม
พร้อมยังอ่ะ
ไม่พร้อม
เอองั้นกลับบ้านกันเถอะ
พร้อมพร้อมครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมวันนี้อย่างเราขอพูดได้คำเดียวว่าจุดหมายคือกินให้หมดเท่านั้นไม่ซีเรียสเรื่องเวลาพี่เล็กครับแอบกินข้าวหลังเกาะหลังกล้องครับผม ทำอะไรพี่
อ๋อจะมาเทียบให้ดูไง
อ๋อเรียบเหรอพี่อ๋อ
อ่า อ่า
ทำไมต้องมือสั่นเนี่ยโกหกมือสั่นเลยเลยดูดิ ก็จับเวลาให้พี่ครับผม
เริ่มเลย
ข้าวแกงกะหรี่
หกกิโลครับผมเริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มแล้วนะครับ
พอแบบเรากินเรื่อยๆเว้ย มันอร่อยกว่าเราต้องมารีบๆกินอ่ะ ที่ข้าวแกงกะหรี่ที่ผมทานเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สองร้านก็จะมีโกโกเคอรี่ร้านสองคือโคโค่ที่ผมพูดเลย
ร้านแรกคือ อืมน้ำมะพร้าวเหรอพี่น้ำมะพร้าวเหรอพี่
ไม่ใช่
อืม
อืม
ตอนนี้นะครับระหว่างที่พี่พีทกินเนี่ย
เออ
บีมก็กำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่
ดีแล้วมีให้ทำบุญเลย มึงเจอไหมหมายเลขเจ็ดออกเองอะไรเงี้ย
ห้านาทีแล้ว
อืมห้าทีเกือบครึ่งจานแล้วคิดว่าได้ไหมล่ะเย็ดฮ่าใช่ครับผม
อืมไม่น่าได้ <laughs> ดุย
ก็บอกแล้วว่าจะได้ไม่ได้คือผมไม่ได้สนเรื่องเงินรางวัลเลย
อ่ะ
แต่ว่าสนกับสถิติตัวผมเองว่าผม เวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมต้องทานให้หมด
เฮ้ยปรับห้าร้อย ปรับห้าร้อย กินข้าวหลังกอง
แล้วมึงกินหมดแล้วอ่ะ กี่กี่ร้านเนี่ยสัตว์
พี่ก็กินหมดแล้ว
เดี๋ยวผมเติมน้ำให้นะครับ
โอ้ยเติมน้ำเอาเลยลูก
อ
ใครครับคนนั้นน่ะ
ืม
ลูกชายฮะ
เฮ้ยชื่ออะไรครับ
พีเจครับ
รินน้ำให้ป๊าป๊า
ดีเจ
กินน้ำให้ ช่วงนี้ตอนที่ผมถ่ายอยู่ช่วงปิดเทอมพีเจก็อยากมาดูว่าป๊ากินจริงหรือเปล่า
อ่า ปกติกลับบ้านไปบอกลูกว่าไงบ้าง
ตัดต่อตัดต่อเท่านั้นแหละลูก
เฮ้ย
มาแล้ว
สู้ๆนะครับ
ครับลูกขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหทำหน้ากิน บ้าเปล่า
สู้ๆครับ
หืม พูดพูดอะไรลูก
สู้ๆครับ
อ่า เอาวะ ลูกหอมขนาดนี้ ทายกันเล่นๆนะ แต่ผมขอฟันธงเลยไม่หมดฮะเอ้ยหมด ผมบอกตั้งมาว่าหมดฮะแต่เวลาเลยแน่ๆอันนี้ผมพูดตรง
เออ
พี่เลี้ยงมากินหกโลเลยพี่ มากินนะทำหน้ามีความสุขไง นี่เหรอพี่ สามสิบนาทียัง
สามสิบนาทีแล้วฮะเป๊ะเลยฮะ
อืม คือจริงๆด้วยเวลากับสถิติ challenge เนี่ยคือผม challenge ไม่สำเร็จนะ แต่วันนี้ผมมาตั้งเป้าแล้วผมบอกว่าจะเอาชามนี้ให้หมดนะฮะ
อืมข้าวกับหมูอะไรกินยากกว่ากัน
ข้าวมันเยอะมากหกโลเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวแค่ข้าวเดียวสี่โล
สี่โล
คือทำใหญ่ทำเล็กอะบอกนิดนึง
อืม
รสชาติน้ำแกงกะหรี่เหมือนกัน
อืม
แต่ทำใหญ่มันอิ่มว่ะ
แล้วเขาบอกว่ามีสาขาที่ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ถามคุณโยดะอยู่ข้างหลังเว้ย
อ๋อ
คุณโยดะครับมีสาขาที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะ
มีครับผม
มีกี่สาขาครับ
ครับ
ตอนนี้ห้าหรือเปล่า
ห้าสาขา
อืม
สาขาแรกเปิดที่ไหนฮะ
อ่าจังหวัดคานาซาวะครับ
ก๊อตเชิญชวนหน่อยก๊อต
ครับก็สำหรับใครที่อยากมากินร้านโกเคอรี่นะครับเดี๋ยวถามพี่โยดะเลยมายังไง
อืม เอาไอ้เหี้ยมันโยนอย่างนี้เลยเหรอ
เข้าซอยสองร้อยเมตรนะครับร้าน
สองร้อยเมตร
เอา
ร้านจะอยู่ขวามือร้านสีส้มๆ
สีส้ม
อ่า
ถามพี่โยดะนิดนึงร้านโกเคอรี่ที่มาเปิดที่ไทยไม่ได้มีสาขาเดียวถามนิดนึงว่ามีอะไร
ๆอืม ใช่แล้วมีกี่สาขาครับที่เมืองไทย
ครับ ตอนนี้มีอยู่หกสาขาครับ
ที่ไหนบ้างครับ
ครับมีซีคอนสแควร์ชั้นสี่แล้วก็สีลมซอยธานียแล้วก็ประชาชื่น
ประชาชื่น
ครับมอรังสิต
มอรังสิตสี่แล้วอีก็สองที่
ก อ่าเพชรบุรีครับเอ็ม
เพชรบุรี
อาร์ ที เพชรบุรีครับ
แล้วก็ที่นี่สุขุมวิทสามสิบเก้า
สุขุมวิทครับครับผม
โอเคแล้วร้านเปิดกี่โมงครับพี่โยโยดะ
อ่าสุขุมวิทสิบเอ็ดโมงถึงที่สองครับ
ถึงตีสองตีสองยังมีคนกินอีกเหรอพี่
อืม
มีครับประชาชื่นยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
เขามากิน อ๋อ
ก็บอกให้บีมบอกแล้วบริษัทพี่เนี่ยตอนนี้กำลังแต่งบริษัทอยู่
อ่า
เปิดรับเด็กฝึกงานแจ้งหน่อยนิดนึง
ตอนนี้นะครับบริษัท Peach Eat Laek ก็กำลังทำออฟฟิศแต่งตกแต่งออฟฟิศอยู่นะ
อืม
เร็วๆนี้จะรับเด็กฝึกงานก็คุณสมบัติเป็นยังไงบีม
สวย
สวย
รวย
รวย
เลี้ยงผมได้พอ
โอเค
เยี่ยมมาก
ใช่
เดี๋ยวเขามาฝึกงานนะ
ต้อง ครับแต่ อ๋อ
คัดผู้หญิง
<laughs>
มาคำสุดท้าย
อาม
อืม
หยุดเวลาครับผม โอ้โห
คือจะบอกว่า challenge ไม่สำเร็จนะฮะ
ครับผม
บอกก่อนเลย ที่ตบมือนะไม่ตบไม่ได้ตบมือเพราะทำได้ไม่ใช่ผมทำไม่ได้นะฮะ เพราะว่า challenge เนี้ย ไซส์หกกิโลเนี่ยเขาตั้งไปไว้ที่ครึ่งครึ่งชั่วโมงคือสามสิบนาทีเท่านั้นนะฮะแต่ผมใช้เวลาไปห้าสิบห้านาทีกับสี่สิบวินาที
สามสิบ
เดี๋ยวเรียกพี่โยดาดีกว่าพี่ พี่โยดาครับผม
ครับผมครับ
challenge ของไซส์หกกิโลคืออยู่ที่สามสิบนาที
ครับ ครับผม
ถ้าใครทำไซส์หกโลกับสามสิบนาทีได้
ครับ
จะได้รางวัล หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าทำไม่ได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้คือส่วนของ challenge ไซส์หกโล
ครับ
คนที่ทำได้คือมีอยู่คนเดียว
หนึ่งคนเดียวครับ
คือโจอี้เชสนัท
จอยครับผม
แล้วเคยมีคนกินไซส์นี้หมดไหมฮะ
ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีเลย
ครับวันนี้วันแรก
โอ้ยอะไรอะไรอะไรยืดยืด
ยืดยืดไงถึงถึง challenge ไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่หมด
ครับ หมด
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกที่กินหมด
คนแรก
challenge ไม่สำเร็จเอาไว้ครับกับเวลา ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ของผมนะฮะวันนี้วันหน้าผมจะมาแก้ตัวกับ Go Curry สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ครับ อ่า ศูนย์สองครับ
ศูนย์ สอง
หกหกสอง
หก หก สอง
ห้าศูนย์ศูนย์สาม
ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม
ครับผม
ถ้าใครอยากจะมาลองทำ challenge นะครับไซส์หกกิโลนะครับหรือว่าเขามีอีกหลายอีกหลาย challenge นะไม่ว่าจะเป็นสองโลสี่โลหกโลแปดโลและสิบโลนะครับจะมีรางวัลที่ต่างกันไปนะถ้าใครอยากจะลองดูว่า ตัวเองกินได้เยอะแค่ไหนหรืออะไรไงก็ลองแวะเข้ามาลองท้าสถิติดูได้นะแต่เมนูธรรมดาเขาก็มีนะครับก็สามารถมาลองสั่งทานได้นะครับผมขอบคุณร้านโกเคอรี่มากๆนะคร
ผมมาคัรับ
บผม อิ่มอ่ะพี่
ชิโอ
สุดยอด ขอบคุณคุณนะผมไปฮะก็อย่าลืมนะที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พีทอีแลก Channel YouTube Facebook และไป Follow ไอ จี ที่ พีท underscore eat underscore แหลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ